โอเคกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมแล้วก็ช่อง MOTO ART ผมก็วันนี้ผมสงสัยมานานแล้วว่า เวลา biker เขาออกทริปเนี่ยเขาออกทริปครั้งหนึ่งเนี่ยเขาพกเงินสดติดตัวประมาณเท่าไหร่เนาะก็เดี๋ยวเริ่มจากกระเป๋าผมก่อนเลยนะว่าผมออกทริปครั้งนี้ผมใช้เงินเท่าไหร่นะเดี๋ยวค่อยไปถามไล่ๆต่อไปนะเนาะนี่ฮะตั้งหน้าผมก็เป็นกระเป๋า ผมเองในการออกทริปทุกครั้งก็ใบนี้แหละ เดี๋ยวให้ดูก่อนข้างในมีอะไรบ้างนะแว่นตาหนึ่งอัน สายชาร์จกับ power bank นะ power bank ตอนนี้ชาร์จวางไว้ที่รถอยู่ชาร์จ GoPro อยู่แล้วก็ นี่แฟลชไดรฟ์พกมาทำไมนี่ อันนี้เองแล้วก็นี่ครับ แอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็ มีแมสก็เงินที่ผมเอามา ออกทริปมีทั้งหมดแทน500 บาท800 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 กว่าบาทนี่เติมน้ำมันไป300 กว่าบาทเนาะเหลือ500นี่ครับก็เอาไว้กินข้าวแล้วก็เผื่อฉุกเฉินเนาะ500 บาทผมไม่ค่อยพกเงินสดประมาณ 1,000-2,000 เงี้ยเพราะว่าผมเคยมีประวัติทำกระเป๋าเงินหล่นหายแล้วก็เวลาเจอด่านอะไรเนี่ยจะได้แบบบอกเขาได้ไงว่าผมไม่มีจริงๆอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปไล่ถามกันเลยดีกว่าว่า biker ท่านอื่นเนี่ยเขาออกทริปเนี่ยเขาพกเงินสดมากเท่าไหร่นะ เอ้พี่วันนี้ผมอยากถามว่าเวลาออกทริปครั้งนึงเนี่ยพี่พกเงินสดติดตัวกี่บาท
โอ้แม่บ้านให้มาแค่1,000 เดียว
อ๋อปกติออกทริปครั้งนึงก็ประมาณ1,000นะพอไหมพอไหม
อ๋อ พอเติมน้ำมันนี่แหละไปกลับ
แล้วเราพกติดตัวกี่บาทวันนี้
กระเป๋าตังค์มาด้วย
อ๋อนี่คือกระเป๋าตังค์เคลื่อนที่คือไม่อั้นว่างั้น
ครับผม
วันนี้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับไอ้นั่นเวลาออกทริปครั้งนึงเนี่ยพกเงินสดติดตัวเท่าไหร่
1,000
1,000 ใช่ว่าจะตอบก็ 3-4,000
เฮ้ย1,000 เดียวก็พอแล้วขึ้นแค่นี้เอง
แล้วมากสุดในชีวิตที่ออกทริปนี่พกเท่าไหร่
เป็นหมื่นครับ
เฮ้ยพกเยอะอะไรขนาดนั้นพี่
เผื่อออกทริปไกลไง
อ๋อนั้นออกทริปไกลเนาะ
ใช่ใช่ถ้าทริปไกลๆก็1,000 เดียวพอแล้ว
อ๋อพี่อยากรู้ว่าวันนี้เวลาออกทริปครั้งนึงเนี่ยเราพกเงินสดเท่าไหร่
กดมา1,000ครับ
อ๋อวันนี้วันเดียว1,000นะ
ก็แล้วแต่ค้างคืนอะไร
แล้วพี่ผมอยากรู้ว่าเวลาพี่ออกทริปนี้พกเงินสดติดตัวกี่บาท
โอ้หนักเลยเนี่ยเปล่าตังค์อะ
หนักสักบาท เป็นไปได้ไงเนี่ย
อ๋อพอดีไม่พกเงินสดนะพอดีโอนอย่างเดียว
แล้วคนนี้เวลาออกทริปนี่พกเงินสดติดตัวกี่บาทไหม
อ๋ออยู่ที่เมียครับ
อยู่ที่เมียอย่างเดียวเลยครับเอ้ามีเมียแล้วเหรอเนี่ย
เอามีแล้วเอาไหนบอกว่าโสด
ก็อยู่ประมาณ 300-400
300-400เนี่ย300-400นี่ไม่รวมค่าน้ำมันเนาะ
ไม่รวม
น้ำมันเติมต่างหาก
ใช่
400-500ครับ
1,000 กว่าบาท
520ครับ
500
เอาไว้เฉพาะเติมน้ำมันครับประมาณไม่เกินพัน
อ๋อไม่เกินพัน
ครับผม
คนนี้ดีกว่า
แบบสองตัวมารุมอ่ะคือ
วันนี้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่าออกทริปครั้งหนึ่งนี่พกเงินสดติดตัวเท่าไหร่
20,000ครับ
สาระเลย
20,000
20,000เลยอะ
ใช่
พี่สองคนนี้ดีกว่า
ครับ
วันนี้ผมถ่ายคลิปเนี่ยผมทำคอนเทนต์ว่าเวลาครั้งหนึ่งเนี่ยอยากรู้ว่าชาว biker เขาพกเงินสดติดตัวประมาณเท่าไหร่ เอาพี่ก่อน
เงินสดหมดครับเหลือได้เงิน
1,000
1,000 1,000เนาะ
1,000
1,000นี่รวมค่าน้ำมันไหม
รวม
รวมเหรอ
รวมค่าน้ำมันอยู่ที่ระยะทาง
เคยพกมากสุดเท่าไหร่
โอ้เป็นหมื่นก็มีนะ
เฮ้ยออกทริปเลยนะ แสดงว่าไปไกล
ไกลเชียงรายปายอะไรเงี้ยพกเป็นหมื่น
ไม่กดเอาอ่ะไม่กดเอาไม่กลัวหายพี่
บางทีมันอยู่ตู้เสียหรืออะไรเงี้ยแล้วกดไม่ได้อย่างเคยไปที่ปายตู้เสียกดไม่ได้
อ๋อ
ต้องแปะเขาไว้ก่อน
กลุ่มนั้นมองว่าผมเอ๊ะมันสัมภาษณ์อะไรของมันกันว่ามันจะไปตรงเราแล้วเตรียมละจะถามอะไรกูเปล่าว่าถามแน่นอนครับผม ยิ้มกลุ้มกลิ่มยิ้มกลุ้มกลิ่มเอ๊จะถามอะไรกูเปล่าว่า เอ้วันนี้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่าเวลาออกทริปเนี่ยพกเงินสดติดตัวเท่าไหร่คนนี้ก่อนเลยโอ้ถึงกับขั้นโชว์เลยเหรอ
เงินสด มี500
โอ้ไอเราก็นึกว่าเปิดกระเป๋าโชว์แล้วโชว์เป็นหมื่น แล้วสามหนุ่มนี่เคยพกเงินติดตัวเยอะสุดเท่าไหร่พี่ออกทริปครั้งหนึ่งอะ
70 บาท
เฮ้ยสาระนี่ ใช่เหรอ โอ้โห เติมน้ำมันพอไหมเนี่ยวันนี้พกมาเท่าไหร่พี่วันนี้
500ครับ
500พอไหมไม่พอก็ต้องพอ วันนี้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่าเวลาออกทริปครั้งนึงเนี่ยพกเงินสดติดตัวเท่าไหร่
บางครั้งนะคะถ้าสมมุติว่ามันเลยเถิด ก็ประมาณ 30,000
เฮ้ยอะไรขนาดนั้นน่ะ
บางทีแบบว่าเราไม่ได้เอาไปเข้าตู้ค่ะ
อยู่ในกระเป๋านี้เนาะ
ใช่
เนี่ยถ้าใครเจอพี่คนนี้ก็ดูครับเขาพกไว้ในนี้ครับ คนนี้มากดีกว่าคนนี้มากดีกว่าทัดพี่อยากรู้ว่าเวลาเองออกทริปเนี่ยครั้งหนึ่งพกเงินสดเท่าไหร่
100 200
สาระเลย
จริง
ท่านพอเติมน้ำมันเหรอ
ก็เติมน้ำมันก็เติมโทรศัพท์ไง
อ๋อ
ก็พกติดตัวมาแค่100 200พอ
นึกว่าจะพกเป็นพันเลยไม่ใช่
พกเยอะก็หมดเยอะ
พี่ผมอยากรู้ว่าเวลาครั้งหนึ่งที่พี่ออกทริปเนี่ยพกเงินสดติดตัวกี่บาท
ก็ เป็นพันนะครับ
2,000ได้ไหม
ได้
4,000 4,000 4,000ได้ไหม
ไม่ถึง มีให้มาแค่นั้นเลย
อ๋อมาละ นี่เมื่อกี้คนนี้เขาบอกให้มาสัมภาษณ์เราด้วยเนี่ย
ครับผมครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่าเวลาออกทริปเนี่ยพกเงินเฮ้ยสองคนเลย ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่าเวลาออกทริปเนี่ยใช้เงินสดติดตัวเท่าไหร่เฮ้ยโชว์เลยเหรอเฮ้ยต้องโชว์แล้วอย่างว่าจังหวะเนี้ย
นี่กระเป๋ายังหนาลูกเว้ยมีอยู่ประมาณ140 บาท
อันนี้คือ
ทั้งเนื้อทั้งตัว
ทั้งเนื้อทั้งตัวเลย
แต่เติมน้ำมันมาแล้วนะ
อ๋อกระเป๋าใหญ่ขนาดนั้นนี่น่าจะ
มีเท่าไหร่500 500เอง
เราเคยพกเยอะสุดเท่าไหร่เยอะสุดเลยสองคนอะ
ผมมากสุดก็300
อ๋อ
มากสุดก็1,000 กว่าบาท
กำกึ่งอ้ำอึ้งอยู่นานนึกว่าจะเป็นหมื่น โอเคขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคท่านผู้ชมจากที่ไปสัมภาษณ์ ชาว biker มาเมื่อกี้นะก็ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็พกเงินสดมาประมาณไม่เกินพันนะกับทุกคนที่สัมภาษณ์มานะส่วนใหญ่เลยประมาณ 80% นะอีก 10% พกเกินพันแล้วก็มีอีก 10% ก็คือพกเล่นเป็นหมื่นเลยเนาะนี่ครับผมมาให้คำตอบว่าในการออกทริปครั้งนึงเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เงินออกทริปอะไรเยอะเลยนะประมาณแค่หลักร้อยส่วนใหญ่พกมาแค่หลักร้อยเนาะ แค่หลักร้อยเองโอเคเนาะก็สำหรับ biker ท่านอื่นเนี่ยผมอยากรู้เหมือนกันว่าเวลาออกทริปครั้งหนึ่งพกเงินสดติดตัวเท่าไหร่นะก็ รบกวนฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะว่าออกทริปครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆพกเงินสดติดตัวเท่าไหร่ก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ The Hack.